สวัสดีทุกคนนะคะ อ้าว <laughs> กระเด็นเฉยเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Smile with Tarot นะคะ เรามาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ กับวันนี้ก็จะมาเล่น pick เอ่อเลือกกองไพ่นะคะ เลือกเลือกไพ่เหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้ไม่ให้เลือกไพ่นะคะ แต่ว่าให้เลือกเป็นตุ๊กตาละกันนะคะ วันนี้เราจะมาใน topic ที่ว่า ว่าว่าว่า เนื้อคู่หนูมีไหมนะคะ เนื้อคู่หนูมีไหมนะคะ ด้วยความที่คนทำ <laughs> เจ้าของช่องอยากรู้เองค่ะ ก็จะแอบเลือกด้วยนะคะ มีให้เลือกทั้งหมดสองกองนะคะ กองที่หนึ่งเป็นตัวนี้ค่ะ Agnes กับ Unicorn นะคะ และตัวที่สองคือนี่จ้า มินเนี่ยนตัวนี้นะคะแอบให้เลือกเลยค่ะ หลับตาตั้งสมาธิดีๆนะคะ แล้วก็เลือกค่ะ กองที่หนึ่งหรือกองที่สองนะคะ กองที่หนึ่งหรือกองที่สองไปจ้าสำหรับการทำนายวันนี้นะคะ จะขออนุญาตว่าใช้ไพ่ Rider Waite Tarot นะคะ ในการดูพื้นของพื้นเจ้าของดวงก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรตรงกับคุณไหมนะคะ ขอใช้ห้าใบนะคะ ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปถามในเรื่องของความรัก และก็ตอบคำถามว่าเนื้อคู่หนูมีไหมนะคะ โอเค กองที่หนึ่งคือกองยูนิคอร์นนะคะ กับ Agnes นะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราดูพร้อมๆกันนะคะห้าใบค่ะ ห้าใบ ขอดูหน่อยซิว่าคุณนั้นเป็นคนอย่างไร พื้นชะตาของคนกองที่หนึ่งเป็นอย่างไรนะคะ ขอห้าใบนะคะ ขอห้าใบนะคะใบที่หนึ่งได้ Queen of Queen of Swords ค่ะ ใบที่สองได้ The Hangman นะคะ ใบที่สามได้สามไม้เท้าค่ะ ใบที่สี่ได้ The Emperor นะคะ ใบที่ห้าได้สองเหรียญนะคะอืมคือตอนนี้คุณเป็นคนที่ ราชินีถือดาบค่ะ ค่อนข้างจะมีกำแพงในเรื่องของความรักหรือว่าความสัมพันธ์หรือเปล่าเอ่ย อาจจะแบบเหมือนเคยเจ็บปวดมาแล้วตอนนี้ก็คือตั้งกำแพงและถือดาบตั้งการ์ดแล้วนะคะ ไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆนะคะ ใบที่สองค่ะได้ Hangman ตอนนี้ยัง move on จากความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งไม่ได้หรือเปล่าคะ ยังแขวนตัวเองไว้อยู่นะคะ หรือยังคิดถึงคนเก่าๆอยู่นะคะ ใบที่สามค่ะได้สามไม้เท้านะคะ น่าจะรอคอยอะไรบางอย่างหรือหรือว่าคนที่อยู่ปัจจุบันอาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะคะกำลังรอคอยการมาพบเจอกันนะคะ ใบที่สี่ค่ะได้ The Emperor นะคะ อืมคือคุณเป็นคนที่คุณกองที่หนึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างเพียบพร้อมนะคะ ทั้งหน้าตาหรือว่าฐานะทางสังคมหรือว่า ทุกอย่างอะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เขาอาจจะ อาจจะมองว่าเราเป็นคนที่ภูมิฐานนะคะ ภูมิฐานน่าเชื่อถือแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ อันที่ใบที่ห้านะคะ ได้สองเหรียญ อาจจะค่อนข้างโฟกัสในเรื่องของการเงินด้วยหรือเปล่าเอ่ย คือมีเรื่องของการเงินคิดวนเวียนอยู่ในหัวด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าใช่กองของคุณก็ไปดูต่อได้เลยค่ะ สำหรับกองที่หนึ่งนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวนะคะ จะขอดูในเรื่องของความรักเลยนะคะ ขอดูในเรื่องของความรักเลยนะคะ ขอดูความรัก ใน อดีต จนถึงปัจจุบันของคุณกองที่หนึ่ง ห้าใบนะคะ ความรักในอดีตจนถึงปัจจุบันคุณกองที่หนึ่งเป็นอย่างไรบ้างนะ ขอห้าใบนะคะ ส่วนใหญ่แล้วน่าจะเป็นคนโสดนะคะ ที่มาดูคลิปนี้ <laughs> หรือเปล่าคะ เจ้าของช่องที่อยากรู้เองก็ก็โสดเหมือนกันค่ะ <laughs> ก็เลยอยากจะทำมานะคะ เพื่อจะดูของตัวเองนะคะทุกคน เออ แล้วทำไมฉันวางไพ่แบบว่าเบี้ยวๆแบบนี้ ต้องขอโทษด้วยนะคะ โอเค ห้าใบค่ะ ความสัมพันธ์นะคะ ใบแรกได้ The Fool นี่ไง ฉันว่าต้องโสดแน่ๆ คนกองหนึ่งที่มาดูเนี่ยนะ ใบที่สองเก้าถ้วย ใบที่สามได้ อะไรเนี่ย Princess of Pentacles เรื่องเงิน ใบที่สี่ King of Cups ใบที่ห้า The Sun โอเคอยู่นะทุกคน โอเคอยู่นะ ใบแรกนะคะได้ The Fool นะคะ The Fool คือตอนนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นอิสระค่อนข้างมีอิสระนะ น่าจะเป็นคนโสดแหละที่ดูกองนี้นะคะ ใบที่สองค่ะได้ เก้าถ้วยค่ะ ก็คุณก็ดูมีความรักรายล้อมรอบคุณอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าความรักที่อยู่รายล้อมรอบคุณหรือที่คุณมีอยู่ตอนนี้เนี่ย มันยังไม่เติมเต็ม คุณยังรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปสักหนึ่งถ้วย มันไม่ใช่สิบถ้วย มันคือเก้าถ้วย เพราะฉะนั้นน่าจะกำลังตามหาเนื้อคู่อยู่ใช่ไหมคะ <laughs> ต่อมาค่ะ อันที่สามนะคะ Princess of Pentacles นะคะ มีเรื่องเงินเข้ามาให้คิดด้วยนะคะ ช่วงนี้หรืออาจจะเอาเรื่องเงินเป็นปัจจัยหนึ่งเกี่ยวที่เอามาคิดคำนึงถึงในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ใบต่อมานี่ไง จะมี King of Cups นะคะ จะมีราชาถือถ้วย เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ เราว่าน่าจะมีนะ เป็นเหมือนผู้ชายคนหนึ่งที่แบบมีความเป็น feminine เอ้ย ไม่ใช่ feminine สิ mascul masculine masculine นะคะ มีความเป็นผู้ชายมากๆ ดูดิกล้ามบึกๆเลยนะคะ จะเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นคนธาตุน้ำได้นะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ และใบสุดท้ายค่ะได้ The Sun นี่ไงเขาจะมาเป็นแบบเหมือนเป็นแสงอาทิตย์ของเรานะคะ เขาจะมาเป็นเหมือนแสงอาทิตย์ให้กับเรานะคะ เป็นแสงสว่างของชีวิตเราเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็จ้ะ <laughs> ขอให้คนกลุ่มหนึ่งโชคดีนะคะ ทีนี้เดี๋ยวขอเปิดไพ่คำถาม เนื้อคู่หนูมีไหมนะคะ โอเค ขอถามเลยแล้วกันนะคะ กับ topic ของคลิปนี้ เนื้อคู่หนูมีหรือเปล่า <laughs> จะบอกว่า จะบอกว่า อีฉันก็เลือกกองนี้ค่ะ <laughs> เนื้อคู่หนูมีหรือเปล่าตรงอยู่นะคะ พูดถึงหมายถึงว่าตัวเองนะคะ <laughs> เนื้อคู่หนูมีหรือเปล่าขอสามใบนะคะ เนื้อคู่หนูมีหรือเปล่าขอสามใบนะคะ ใบที่หนึ่งได้สามเหรียญค่ะ ใบที่สองได้เจ็ดเหรียญ ใบที่สามได้ <laughs> หนึ่งดาบ เดี๋ยวยังไง ยังไง เดี๋ยว <laughs> สามเหรียญ material work น่าจะถ้ามีก็คือน่าจะเข้ามาในเรื่องของการงานนะคะ ใบที่สอง success เออ อาจจะมีก็ได้ทุกคน แล้วเขาอาจจะเอาประโยชน์ เอาเรื่องงานเรื่องเงินมาให้เรา แต่ว่าใบที่สามเนี่ย Ace of Swords คืออะไรเนี่ย มันจะมีความเจ็บปวดเหรอ ขอเปิดเพิ่มอีกสองใบนะคะ ขอเปิดเพิ่มอีกสองใบนะคะ เนื้อคู่ของคนกลุ่มหนึ่ง นะ เหรียญอีกแล้ว Princess of Pentacle ใบสุดท้ายกระเด็นออกมาจ้า ได้ได้ เอาก็ได้ นี่ไง มีจริงๆ ทุกคน มีเนื้อคู่เรามีนะคะ <laughs> King of Wands นะคะ ราชาถือไม้เท้า น่าจะเป็นคนธาตุไฟได้นะคะ ธาตุไฟนะคะ ธาตุดินนะคะ ธาตุไฟก็อะไรนะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ดูดีไฟลุกท่วมเลยทุกคน น่าจะมีทุกคน แล้วก็น่าจะเกี่ยวข้องกับการงานหรือว่าการเงินที่เอาผลประโยชน์มาให้กับเราทุกคน เราต้องมีความหวังค่ะ อ่ะ ทีนี้สุดท้ายนะคะ ขอเปิดไพ่ Romance เอ่อ Angel นะคะ ดูความสัมพันธ์ของ คนกลุ่มหนึ่ง คนกองหนึ่งกับเนื้อคู่ คนนี้ที่เป็นแบบว่าราชาถือไม้คนนี้อาจจะอาจจะเป็นคนที่เก่งเก่งในเรื่องของการงานก็ได้นะคะ ขอสามใบนะคะ ใบแรก Stay optimistic about your love life ใบที่สอง soulmate โอ้ย ใบที่สาม God forgiving and learning นะคะ อันแรกก็คือ ขอให้คุณเนี่ยมองโลกในแง่ดีนะคะ มีมี positive thinking เกี่ยวกับความรักนะคะ ใบที่สองค่ะ soulmate คนนี้อาจจะเป็น soulmate ของคุณก็ได้นะคะ ที่จะเข้ามาก็คือเนื้อคู่อยู่แล้วใช่ไหม ใบที่สามค่ะ forgiving and learning ค่ะ ต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยนะคะ แล้วก็ปล่อยวางเรื่องราวในอดีตนะคะ แล้วก็โฟกัสที่ปัจจุบันนั่นเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนกลุ่มที่หนึ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนกลุ่มที่หนึ่งเสมอนะคะ อย่าลืมมารับพลังบวกนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจหรือว่ากดไลค์คลิป อ่าอย่าลืมกดติดตามได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนกลุ่มสองที่เลือกมินเนี่ยนตัวนี้นะคะ ที่เลือกมินเนี่ยนตัวนี้นะคะ โอเค ขออนุญาตไป ใช้ไพ่ Rider Waite นะคะ ในการทำนายว่าพื้นชะตานะ พื้นชะตาหรือว่าชีวิตของคุณกองที่สองนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ถ้าตรงกับคุณก็สามารถดูต่อได้นะคะ แต่ว่าถ้าไม่ตรงก็ กลับไปเลือกกองหนึ่ง <laughs> ได้นะคะ โอเค ขอห้าใบค่ะ ขอห้าใบพื้นดวงของคนที่เลือกกลุ่มสองนี้เป็นอย่างไรนะคะ ขอห้าใบนะคะ โอเค ขอห้าใบนะคะ ได้โปรดบอกหน่อยชีวิตของคนกลุ่มสองนั้นเป็นอย่างไรนะคะ เช็คพลังงานของคนกลุ่มสองกันนะคะ ขอเปิดเลยแล้วกันนะคะ ใบที่หนึ่ง Judgment นะคะ ใบที่สองได้ แปดเหรียญนะคะ ใบที่สามได้ Hierophant นะคะ Hierophant ใบที่สี่ได้ ห้าไม้ค่ะ และใบสุดท้ายได้ สี่ถ้วย อืม Judgment ชีวิตคุณค่อนข้าง แฮปปี้อยู่นะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ มีแต่ความยินดีหรือเปล่าคะ ช่วงนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่ายินดีหรือเปล่าเอ่ยสำหรับคนกลุ่มสองนะคะ ใบที่สองได้แปดเหรียญกำลังพยายามทำงานหาเงินอย่างหนักเลยนะคะ คนกลุ่มนี้นะคะ ใบที่สามได้ Hierophant Hierophant คือเหมือนเป็นเป็นไพ่แบบว่านักบวชคนที่ค้นพบสัจธรรม คนกลุ่มสองอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเข้าใจชีวิต ชอบอ่านเรื่องราวหนังสือที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิทยาหรือว่าเกี่ยวกับชีวิตการดำเนินชีวิตนะคะ ใบที่สี่ช่วงนี้คุณมีเรื่องหรือมีปัญหาอะไรทะเลาะกับใครในที่ทำงานหรือเปล่าคะได้ห้าไม้นะคะ อาจจะเกิดเรื่องบางอย่างที่ มีการทะเลาะกันนะคะ มีปัญหากันกับเพื่อนร่วมงานหรือเปล่าคะ และใบที่ห้าสุดท้าย คุณชีวิตคุณค่อนข้างจะรู้สึกเศร้าผิดหวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าได้สี่ถ้วยนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งคือถึงแม้จะมีคนยื่นความรักให้คุณแต่คุณก็ไม่สนใจ เห็นไหมเอ่ย คนนี้ยื่นยื่นความรักมาให้ยื่นถ้วยมาให้ แต่คุณก็ไม่สนใจ คุณก็เมินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือพลังงานของคนกลุ่มสองนะคะ ถ้าใช่เราไปดูกันต่อเลยจ้า ทีนี้ขอดูความรักของคนกลุ่มสองนะคะ ขอห้าใบนะคะ ความรักของคนกลุ่มสองนะคะ ของคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ห้าใบสำหรับเรื่องของความรักคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ เป็นอย่างไรเอ่ย เป็นอย่างไรนะคะ เอ่อ ความรักของคนที่เลือกกลุ่มสองนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ ได้ Queen of Cups ค่ะ ใบที่สอง สิบถ้วย ใบที่สาม Judgment ออกมาอีกแล้ว ใบที่สี่ The World ใบที่ห้า Queen of Wands ทำไมเราอิจฉาคนกลุ่มนี้จังเลยอะ <laughs> เราไม่ได้เลือกนะกองเนี้ย ใบแรกนะคะ ชีวิตรักของคุณ คุณเป็นเหมือนราชินีเลยนะ คือเหมือนแบบนั่งสวยๆอยู่บนบัลลังก์อะนึกออกไหม อาจจะเป็นคนธาตุน้ำก็ได้นะคะ คนกลุ่มที่สองนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ใบที่สองค่ะ สิบถ้วย นี่ไงชีวิตรักของคุณแฮปปี้มากๆเลยช่วงนี้ใช่ไหมคะ มีความพร้อม มีความแฮปปี้ คนในครอบครัวก็รักกันนะคะ ต่อมาใบที่สาม Judgment ออกมาอีกรอบแล้วค่ะ แปลว่าเรื่องราวชีวิตตอนนี้น่าจะมีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือว่าเกี่ยวข้องกับคนเยอะๆ เป็นเรื่องของการเฉลิมฉลองก็ได้นะคะ ใบที่สี่ The World The World คือไพ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ หรือมองอีกอย่างคือ คุณอาจจะได้เดินทางไกลหรือว่าคนรักของคุณอาจจะอยู่ไกลหรือเปล่าคะ ใบที่สี่นะคะ ใบที่ห้าสุดท้ายได้ Queen of Wands นะคะ Queen of Wands ก็คือราชินีถือไม้นั่นเอง นอกจากเรื่องความรักแล้วเรื่องการงานก็โอเคด้วยนะคะ คนกลุ่มนี้ อาจจะมีคนธาตุไฟก็ได้นะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ทำไมดีล่ะ <laughs> ขอไม่เปิดต่อได้ไหม ดูเหมือนคนกลุ่มนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่โสด แบบว่ามาดูเล่นๆเฉยๆอะ หรือเปล่า <laughs> มาดูเล่นๆเฉยๆอยากรู้อะไรเงี้ยนะ หรือว่าคนในปัจจุบันที่มีความสัมพันธ์กับคุณอะอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณอยู่แล้วก็ได้นะคะ เรามองว่าแบบนั้นเพราะว่ามันขึ้นไพ่สิบถ้วยขึ้นมานะคะ ทีนี้เดี๋ยวขอไปสามใบที่เป็นคำถามของเราเลยละกันนะคะ สามใบที่เป็นคำถามของ topic นี้นะคะ เนื้อคู่หนูมีไหม ขอสามใบค่ะ เนื้อคู่หนูมีไหม เนื้อคู่หนูมีไหมสำหรับคนกองที่สองนะคะ สามใบค่ะ ใบที่หนึ่ง อ้อ แปดไม้ ใบที่สอง ราชินีถือดาบ ใบที่สาม สามดาบเดียว <laughs> แน่นอนว่าเป็นคนไกลแน่นอนค่ะ เป็นคนไกลแน่นอน สื่อสารกันทางออนไลน์แน่นอน เพราะว่าได้แปดไม้มา แล้วเมื่อกี้ก็ได้ไพ่ The World ด้วย ใช่ไหม ต้องเป็นคนไกลแน่ๆ ใบที่สองค่ะ Queen of Swords คนนี้เขาอาจจะค่อนข้างมีกำแพงในตัวเองหรือเปล่าคะ เพราะว่าเขาอาจจะเคยเจ็บปวดอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะสำหรับเนื้อคู่คุณอาจจะเจ็บปวดในเรื่องของความรักหรือว่ามีเรื่องราวความรักในอดีตที่เกี่ยวข้องกับเราสองสามคนหรือเปล่าคะ ได้สามดาบ ขอไพ่ขยายสามดาบนิดนึงนะคะ เนื้อคู่หนูมีไหม น่าจะมีแน่นอนแหละ ออกมาแบบเนี้ย แต่ประเด็นคืออยากรู้ว่าสามดาบคืออะไร The Empress เป็นคนที่ค่อนข้างเพียบพร้อม นี่เห็นไหม ได้ไพ่แปดถ้วยค่ะ แปลว่าเนื้อคู่ของคนกองที่สองเนี่ยน่าจะเพิ่งจบจากความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งมา อืม แล้วก็มาเจอกับเรานะ ประมาณนี้ละกันนะคะ ขอแสดงความยินดีค่ะ มีเนื้อคู่กันทั้งสองกองเลยค่ะทุกคน ทีนี้ขอไปที่ไพ่ Romance Angel นะคะ แนะนำให้กับคนกลุ่มสองนิดนึงนะคะ ขอสามใบนะคะ ใบแรกค่ะได้ Stay optimistic about your love life นะคะ ให้มองโลกในแง่ดีนะคะ มองว่าความรักเป็นสิ่งดีๆนะคะ Release your ex ค่ะ ต้องปล่อยพลังงานเก่าๆออกไปก่อนนะคะ และอันสุดท้าย romance feeling ค่ะ Your feeling are real and worth exploring ลองพยายามปล่อยไปตามหัวใจนะคะ ปล่อยหัวใจให้มันล่องลอยไปมีความโรแมนติกดูนะคะสำหรับคนกลุ่มสองค่ะ วันนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะทุกคน ขอบคุณที่ทุกคนรับชมแล้วก็กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีพลังบวกรักตัวเองและดูแลตัวเองดีๆนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายฮะ